เปิด Yelan หรือรอเมืองไฟดี ผมเชื่อว่านี่เป็นหนึ่งในคำถามที่หลาย ๆ คนเนี่ยกำลังสงสัยว่าเออเราเนี่ยจะเปิดตัวละครอย่าง Yelan ตัวละคร sub ดี พี เอส tier เอส เอส โคตรโหดโคตรอันตราย หรือว่าเราจะรอไปเปิดตัวละครในเมืองไฟดี เพราะว่าตัวละครในเมืองไฟเนี่ยก็มีตัวละครธาตุน้ำอย่างโมรานีเช่นกันครับ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของคินิชเองก็เป็นตัวละครที่เก่งมาก ๆ นะครับ ก็เลยอาจจะทำให้หลาย ๆ คนชั่งใจเนาะว่าเออเทียบกับการดองเพชรไปเปิดตัวละครเมืองไฟเนี่ย Yelan ยังคุ้มหรือเปล่า ในคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ แต่ก่อนจะดูเนื้อหาหลักกันครับ ขอนิดนึงช่วยเอื้อมมือลงไปกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือเพิ่งโดนปลดแบนมานะครับ ก็เลยทำให้ YouTube เนี่ยมันไม่ค่อยขึ้น feed เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันเนี่ย มันก็จะมีส่วนในการเพิ่ม engagement ของช่องนะครับทำให้มีโอกาสที่จะขึ้น feed ได้มากขึ้นนะครับ ถ้ากดกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ iStudio X Honkai Star Rail เชิญชวนผู้บุกเบิกมาอำลาเพนาโคนี่ในกิจกรรมยิ่งเล่นยิ่งติดใจกับ iPad ครับ เข้าร่วมเกม Challenge พร้อมชิงรางวัลสุดพิเศษอย่าง Standee Badge และรวมไปถึงในส่วนของ Exclusive Poster ที่ iStudio by Copper Y สาขาสยามพารากอนชั้น สอง เช็ครอบกิจกรรมและรวมไปถึงการลงทะเบียนเนี่ยครับใน description ได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ฮะ Yelan ครับเป็นตัวละครธาตุน้ำสาย sub ดี พี เอส ที่พูดตามตรงคือติด meta มาอย่างยาวนานตั้งแต่ตัวเขาเข้ามาในช่วง patch สองจุดกว่าๆถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะ สองจุดหกไหมหรือ สองจุดแปด อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่เอาเป็นว่า Yelan เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งในตัวละครที่ผมพูดตามตรงเลยคือน่าจะเป็น sub ดี พี เอส ที่แรงระดับต้นๆของเกมเลยนะ ซึ่งข้อเสียของ Yelan เนี่ยมีไหมก็พูดตามตรงว่ามีอยู่ข้อเดียวคือเขาแปะน้ำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าตัวของเขาได้จะทำ damage น้ำออกมาค่อนข้างบ่อยใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องของ ไอ ซี ดี ของเขาเนี่ยมันแปะน้ำช้ากว่าตัวของซิงชิวอยู่นะครับเลยทำให้ถ้าเกิดว่าคุณเล่นทีมอเล็กชิโนอะไรอย่างเงี้ยจะมีบางฮิตที่อเล็กชิโนไม่ติดระเหยนั่นเอง แต่ถ้าเทียบกับการที่คุณเอาซิงชิวไปใส่ในที่อเล็กชิโนอะไรอย่างเงี้ยตัวของอเล็กชิโนก็จะติดระเหยทุกฮิตนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับตัวของ Yelan ก็มีในเรื่องของการทำ damage มาทดแทนในจุดนี้เนาะถึงแม้ว่าเขาจะไม่แปะน้ำเก่งเท่าซิงชิวแต่นี่คือตัวละครที่ damage แรงที่แตกครับแรงแบบโคตรแรงบางคนปั้นดาบน้ำปักกันฮิตละหมื่นหมื่นสองอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับคือเป็นตัวละครที่ damage แรงมาก ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเด็นเนาะว่าตัวของ Yelan เนี่ยยังน่าเปิดไหมถ้าเทียบกับการที่เราดองเพชรไปรอเปิดตัวละครในเมืองไฟนะครับพูดตรงๆก็คือผมก็ยังมองว่า Yelan เป็นตัวละครที่น่าเปิดอยู่ดี แม้ว่าโมรานีจะเป็นตัวละครธาตุน้ำเหมือนกันแต่พูดตามตรงคือโมรานีเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นสาย main ดี พี เอส เนาะซึ่งการที่โมรานีเป็นสาย main ดี พี เอส เนี่ยมันทำให้ทีมของเขาเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับตัวละคร sub ดี พี เอส เนี่ยคือ sub ดี พี เอส มันสามารถใส่ได้หลายทีมมากครับ อย่าง Yelan นี่คือไปได้เกือบทุกทีมในเกมนี้เลยนะ ขอแค่ตัวละครที่คุณเอาไปเล่นด้วยเนี่ยมันตีปกติแรงก็พอนะครับ หรือว่าเป็นตัวละครที่ใช้การโจมตีปกติบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวละครที่เน้นตีปกติอย่างไลซ์ลี่อเล็กชิโน โยอิมิยะอะไรเงี้ยเออก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน sub ดี พี เอส ที่เก่งมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าตัวของโมรานีเนี่ยเนาะมันเป็นตัวละคร main ดี พี เอส ซึ่งทีมของเขาเนี่ยก็จะจำกัดอยู่กับว่า main ดี พี เอส ตัวนั้นๆเนี่ยมันมีความสามารถอะไรนะครับซึ่งตัวอย่างโมรานีเป็นตัวละครสาย burst ครับคือเน้น burst ก้อนใหญ่ๆ แค่นั้นก็พอคือมันเป็นตัวละครแบบ burst boss อย่างเดียวนะครับแล้วก็เก่งกับเป้าหมายเดียว เพราะงั้นเนี่ย support ที่น่าจะเอาไปเล่นกับตัวของโมรานีเนี่ยก็จะเป็นพวกโมนาคาซึฮะอะไรอย่างนี้นะครับผมจริงๆ ถ้าถามว่าเปิดตัวอะไรมาแบก ไอ ดี ดี ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่มีตัวละครธาตุน้ำเลยเนี่ย หรือว่ามีตัวละครธาตุน้ำน้อยเนี่ย ผมก็จะเชียร์เป็นในส่วนของ Yelan อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าเออในกรณีที่เรามีตัวละครแปะน้ำเยอะอยู่แล้ว เช่นคุณมีซิงชิวกับโคโคมิอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่า สอง ตัวนี้เนี่ยคือถ้าเกิดคุณมีซิงชิวโคโคมินี่คือไม่จำเป็นต้องเปิด Yelan ก็ได้แล้วนะ เพราะว่าตัวละครแปะน้ำใน ไอ ดี ของคุณมันพอแล้วนะครับ คุณก็อาจจะไปเปิดในส่วนของโมรานีไม่ก็คินิชแทนก็ได้เนาะ เพราะว่าเขาเป็นตัวละคร main ดี พี เอส นะครับ การที่เป็น main ดี พี เอส ก็คือเป็นตัวละคร damage หลักมันแบก ไอ ดี ได้ง่ายกว่าเนาะ เทียบกับการเปิด sub ดี พี เอส นะครับผมการเปิด main ดี พี เอส เนี่ยมันจะแบก ไอ ดี ได้ง่ายกว่า เพราะว่าคือ support หลาย ๆ ตัวในเกมนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลงทรัพยากรเยอะก็เก่งแล้วเนาะเช่นเบนเน็ตที่ใช้แค่ดาบ แต่เทียบกับ main ดี พี เอส เนี่ยมันคือตัวละครที่กินทรัพยากรหลักค่อนข้างเยอะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี main ดี พี เอส หลักแบบดี ๆ เลยใน ไอ ดี เนี่ยแล้วใช้แต่ตัวละคร sub ดี พี เอส เอามาแบกเนี่ยมันค่อนข้างยากครับเอออาจจะใช้คำว่า sub ดี พี เอส ในกรณีนี้ไม่ได้เนาะต้องใช้คำว่าเป็นตัวละครสาย off field อ่ะคุณอาจจะใช้ตัว off field ได้ไม่เต็มที่เทียบกับการมี main ดี พี เอส อยู่ใน ไอ ดี นะครับผม เพราะงั้นเราสรุปหัวข้อตรงนี้แบบง่ายๆครับ Yelan จะเหมาะกับ ไอ ดี ที่มีตัวละครแปะน้ำไม่เพียงพอครับ เช่นคุณอาจจะมีแค่ซิงชิวที่แปะน้ำได้ หรือคุณอาจจะมีซิงชิวกับนิวเวเลตแต่ก็รู้สึกว่าคุณอยากจะได้ sub ดี พี เอส ธาตุน้ำอีกสักตัว Yelan จะเป็น choice ที่ดีสำหรับคุณครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเออทีมปัจจุบันที่คุณมีใน ไอ ดี เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีน้ำมาช่วยแปะเยอะกว่านี้ก็ได้ เช่น คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพอใจกับการมีซิงชิวโคโคมิแล้ว คุณอาจจะพอใจกับการใช้โมนาแปะน้ำอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณไปข้ามไปเปิดตัวละคร ห้าจุดศูนย์ ก็ได้นะ คินิชก็เป็น choice ที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าคินิชเนี่ยเป็นตัวละครเป้าหมายเดี่ยวเหมือนกับตัวของโมรานีเลยนะครับผม แต่ว่าเป็นธาตุไม้นั่นเอง ซึ่ง damage แรงไหมก็บอกเลยว่าแรงมากนะครับในกรณีเป้าหมายเดี่ยวเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นเป้าหมายหมู่เมื่อไหร่เนี่ยตรงคินิชจะค่อนข้างจะอ่อนกว่าอันไทแทมนะครับผม และกรณีสุดท้ายที่จะพูดถึงครับก็คือกรณีอวยเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณอวยตัวละครในเมืองไฟเนี่ยก็แน่นอนครับคุณสามารถข้าม Yelan ไปเปิดได้เลย เพราะว่าทั้งคินิชและโมรานีเป็นตัวละครที่เก่งมากครับ ถึงแม้โมรานีเนี่ยจะโดน nerf มาแล้ว สาม ครั้ง แต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ยังโอเคอยู่ครับ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น ส่วนคินิชเองก็เป็น main ดี พี เอส ที่ damage โคตรจะแรงนะครับ แค่ว่าเออมาเป็นตัวละครเป้าหมายเดี่ยวก็เลยอาจจะพอมีข้อเสียอยู่บ้าง แต่ว่าคินิชเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งในตัวละครที่เล่นสนุกมากนะ ใครอยากจะเปิดก็เปิดได้นะครับ บางทีคุณอาจจะไม่ได้อวยที่หน้าตาเนี่ยอวยที่ gameplay ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ และแน่นอนถ้าเกิดใครที่อวย Yelan ก็น่าเปิดอยู่ดีนะครับ เพราะว่า Yelan เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เก่ง และต่อให้มันไม่เก่งคุณอวย Yelan คุณก็เปิด Yelan ไปครับไม่มีใครว่าอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะตอบคำถามว่าเปิด Yelan หรือรอเมืองไฟดีเนี่ยผมมองว่าขึ้นอยู่กับ ไอ ดี ทั้งนั้นเลยครับ ถ้าเกิด ไอ ดี ของคุณมันขาดตัวแปะน้ำคุณจะเปิดโมรานีหรือ Yelan ก็ได้ แต่ถ้าเกิด ไอ ดี ของคุณมันขาด main ดี พี เอส คุณเปิดโมรานีไม่ก็คินิชครับ ก็คือข้าม Yelan นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่า ไอ ดี ของคุณมันมี main ดี พี เอส เยอะและเยอะทุกธาตุเลย คุณมีนิวเวเลตคุณมีอาเล็กชิโนคุณมีแบบ main ดี พี เอส เจ๋งๆเนี่ย เยอะมากแล้ว ผมว่าเปิด Yelan น่าจะคุ้มที่สุดครับ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับคุณมากแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม หากมีคำถามเพิ่มเติมสงสัยอะไรเนี่ยสามารถลงมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ผมจะพยายามตอบให้ได้เยอะที่สุดก็แล้วกัน ว่าเออ เช่น กรณีผมควรจะเปิด Yelan หรือว่ามัวลนีคินิชดี อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มาถามกันได้ ถ้าว่างๆผมจะลงไปตอบนะครับผม และสุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมต่อไป และขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยครับ โดยเฉพาะสมาชิกระดับนักผจญภัยสุดโหดอย่างคุณเลโซเรียสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย